สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของมอเตอร์ไซค์จากค่ายจีนกันอีกแล้วนะครับแต่จะเรียกได้ว่ามันเป็นมหากาพย์มอเตอร์ไซค์จีนก๊อบปี้เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าผมรวบรวมมาถึง สามสิบ รุ่นกันเลยนะครับในคลิปนี้และสำหรับบางแบรนด์เนี่ยผมอาจจะออกเสียงมันผิดไปบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนเกือบทั้งหมดและสุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือผมจะมีการให้คะแนนความเหมือนของแต่ละรุ่นกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกท่านก็สามารถร่วมให้คะแนนกับผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะและหากพร้อมแล้วนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยครับ คันแรกนะครับชื่อของมันก็คือ John Way เจ เจ สองห้าศูนย์ นะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวโคลนนิ่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ หกห้าศูนย์ ซี เอส นะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าทำได้เหมือนมากๆนะครับยกเว้นขนาดอย่างเดียวนะที่อาจจะดูเล็กไปสักหน่อยแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมก็เห็นหลายๆคนนะชอบนำสติกเกอร์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่าโลโก้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาติดในรุ่นนี้นะครับก็เลยทำให้มันดูคล้ายเข้าไปอีกนะในบ้านเราเองก็มีโมเดลนี้ขายนะครับแต่นำเข้ามาโดยแบรนด์ เจ อาร์ ดี นั่นเองโดยใช้ชื่อรุ่นว่า Rumba สองร้อย นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบนท้องถนนเมืองไทยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า Rumba เองก็ขายไม่ค่อยออกนะและคะแนนความเหมือนที่ได้ไปนะครับสำหรับ เจ เจ สองห้าศูนย์ คันนี้คือ แปด เต็ม สิบ นั่นเอง คันที่สองนะครับชื่อของมันก็คือ Jaguar ซี แปด นั่นเองนะรูปร่างหน้าตาก็คัดลอกมาจาก เค ที เอ็ม Duke หนึ่งสองห้า มาเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับสำหรับคันนี้แต่ว่าจากสีสันของตัวรถนะครับหรือว่าการออกแบบของรูปร่างตัวรถนะครับก็ดันคล้ายกันมากๆนะครับแม้ว่าไฟหน้าจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ใครดูก็รู้นะครับว่านำมาจาก Duke หนึ่งสองห้า อย่างแน่นอนคันนี้ผมให้คะแนนความเหมือนอยู่ที่ หก เต็ม สิบ นั่นเอง คันที่สามนะครับยังอยู่กับจาจั่วนะครับและนี่คือจาจั่ว อาร์ สิบห้า นะครับแม้ว่าชื่อจะเป็น อาร์ สิบห้า นะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยได้รวบรวมหลากหลายรุ่นเอาไว้ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Ducati Panigale นะ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ และ เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ เอาไว้ด้วยนะครับก็สังเกตดูแล้วกันนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับที่มันคล้ายกับรุ่นดังกล่าวนะครับ สำหรับเรื่องคะแนนความเหมือนเนี่ยผมก็ไม่ขอออกคะแนนละกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันรีมิกมากๆเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้นแบบจริงๆแล้วเนี่ยคือรุ่นอะไรกันแน่เนาะ คันที่สี่นะครับคันนี้ก็ยังอยู่กับจาจั่วเหมือนเดิมนะครับคันนี้เป็นจาจั่วสี่ร้อยโมเดล เอ็น สิบเก้า นะครับรูปร่างหน้าตาก็เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากรุ่นใหญ่จากค่ายเขียวนะครับคาวาซากิ แซด พัน นั่นเอง สำหรับคันนี้นะครับหน้าตาเนี่ยออกจะสวยเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องแค่ สี่ร้อย ซีซี เท่านั้นนะ ก็กลายเป็นข่าวอยู่พักใหญ่นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็มีข่าวมาที่บ้านเราด้วยนะครับ คนก็รุมประณามสาปแช่งกันใหญ่เลยนะ และสำหรับคะแนนความเหมือนของรุ่นนี้นะครับ ผมให้คะแนนความเหมือนอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ นะครับ ด้วยความเหมือนของมันนะครับทำให้รู้สึกได้ว่ามันคล้ายจนคล้ายที่สุดเลยนะครับถ้าขับผ่านแบบเร็วๆนะครับ แล้วไม่ได้ฟังเสียงเนี่ยผมคงดูไม่ออกว่ามันคือโคลนนิ่ง แซด พัน นั่นเอง คันที่ ห้า นะครับ ชื่อของมันก็คือ เหวินเจี้ยน ดับเบิลยู เจ หนึ่งห้าศูนย์ และ ดับเบิลยู เจ สองห้าศูนย์ นะครับ ถ้าพูดถึงรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ใครก็รู้นะครับว่ามันคือ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ จากค่าย Honda นั่นเอง แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับ มันก็เลยให้ความรู้สึกที่มันดูตลกตลกแปลกๆดีนะครับส่วนเรื่องคะแนนความเหมือนนะครับ ผมให้ไปเพียงแค่ สี่ เต็ม สิบ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าความเหมือนของมันเนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะครับ อาจจะดูคล้ายๆบ้างในด้านหน้านะครับ แต่ว่าด้านท้ายเป็นต้นไปเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เลยนะครับ ส่วนวัสดุตัวรถนะครับก็เห็นได้ว่าเป็นพลาสติกราคาถูกอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นจึงให้ไปเพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น คันที่ หก นะครับยังอยู่กับเหวินเจี้ยนนะครับ และนี่คือเหวินเจี้ยน ดับเบิลยู เจ หนึ่งห้าศูนย์ โมเดล สิบแปด Smart นะครับ รูปร่างหน้าตาก็ยกมาจาก เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า จากค่าย Honda มาเลยนะ และยกมาได้เหมือนมากๆอีกด้วยนะครับ น่าแปลกใจที่ ซี บี อาร์ ทำไม่เหมือนนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ยเล่นซะเกือบจะเหมือนเป๊ะเลยด้วยซ้ำนะครับก็ดูรูปร่างหน้าตาแล้วนะครับ ก็ให้อารมณ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าขับผ่านๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารุ่นอะไร ส่วนคะแนนความเหมือนนะครับ ผมให้ไป สิบ เต็ม สิบ เลยนะ นอกจากสีโช้คที่ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ผมก็หาอย่างอื่นไม่ได้เลยนะที่มันจะไม่เหมือนกัน คันที่ เจ็ด ยังอยู่กับเหวินเจี้ยนนะครับ และนี่คือเหวินเจี้ยน ดับเบิลยู เจ สามร้อย จี เอส Shadow นะครับ หรือว่าเป็นโมเดลของ Spec Ranger ของทางค่ายนี้นั่นเองนะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าลอกมาจาก Ducati หนึ่งศูนย์เก้าแปด และ Ducati หนึ่งหนึ่งเก้าแปด เต็มๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ แต่ถ้าขับผ่านๆไม่รู้แน่นอนนะครับ และก็ฮิตฮอตในต่างประเทศมากๆนะครับ ไม่ได้ฮิตฮอตในแต่ประเทศจีน แต่ก็ส่งออกไปหลากหลายประเทศจนมีรีวิวใน YouTube เต็มไปหมดเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าทำได้เหมือนมากๆนะครับก็คะแนนที่ได้ไปนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยให้คะแนนไปถึง เก้า เต็ม สิบ นะครับ ก็ยกเว้นเรื่องขนาดตัวรถนะครับ แล้วก็เรื่องบางจุดนะครับที่อาจจะทำไม่เหมือนตัวจริงสักเท่าไหร่ และแม้ว่าจะเป็นรถจีนนะครับ ผมคิดว่าถ้านำเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ ผมมั่นใจเลยว่ายังไงรุ่นนี้ก็ขายดีแน่นอนนะ แม้ว่าเครื่องมันจะพังพลาสติกมันจะห่วยนะ ผมมั่นใจว่ารุ่นนี้ก็มีคนขับ เพราะว่าโมเดลนี้โดนใจคนไทยอย่างแรงเลยนะครับ คันที่ แปด ก็ยังอยู่กับเหวินเจี้ยนนะครับ และคือโมเดลคู่แฝดของคันสักครู่นี้นะครับ และนี่คือ ดับเบิลยู เจ สามร้อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลแยกออกมาจากตัวเมื่อกี้นะครับ หน้าตาของมันก็จะเหมือนกับ Ducati Street Fighter แปดสี่แปด นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องคะแนนความเหมือนนะครับ คันนี้ได้ไป หก เต็ม สิบ นะครับ ด้วยตัวรถที่หน้าตาคล้ายๆนะครับ แต่ว่ามิติตัวรถเนี่ยไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าทำขนาดตัวรถให้ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ขยายมิติตัวรถออกมาสักนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าคันนี้น่าจะเหมือนได้มากกว่านี้นะ คันที่ เก้า นะครับ ชื่อของมันก็คือ Kengo อาร์ สามห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ หน้าตาของมันก็เรียกได้ว่าเป็นโคลนนิ่งแท้ๆจากคาวาซากินินจาสามร้อยกันเลยทีเดียวนะ สำหรับเจ้า อาร์ สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ เคยเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่มีกระแสรถจีนก๊อบปี้กันมากมายนะ คันนี้เนี่ยก็เลยไปลงเว็บเพจไว้หลายเว็บเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถที่ก๊อบปี้ได้เหมือนเป๊ะจริงๆนะ สำหรับคะแนนเนี่ยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ แทบจะแยกไม่ออกเลยนะว่าคันไหนนินจาคันไหน อาร์ สามห้าศูนย์ นะครับ สำหรับคันต่อมาคันที่ สิบ นะครับ ก็ยังอยู่กับ Kengo นะครับ และนี่คือ Kengo เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะครับ หน้าตาของมันก็ถอดแบบมาจาก Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอฟ นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ความเหมือนก็ไม่ได้เหมือนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็มองเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมมองเป็น ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ แต่ว่ามองไปมองมา เอ๊ะ มันน่าจะไม่ใช่นะ แล้วก็เลยพยายามไปหาข้อมูลดูนะครับ ในเว็บข่าวหลายๆเว็บก็บอกว่ามันเหมือนกับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอฟ นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องคะแนนผมให้ แปด เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่ามีอะไหล่บางชิ้นไม่ได้เหมือนกับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับ โดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้เหมือนกันสักเท่าไหร่ คันที่ สิบเอ็ด ชื่อของมันก็คือหลงซอง วาย ซี อาร์ นั่นเองนะครับ ต้นแบบของรุ่นนี้ก็คือ เค ที เอ็ม Duke หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเป็น Duke ตัวอื่นก็ได้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น Duke ตัว หนึ่งสองห้า นั่นแหละ เพราะว่าขนาดของตัวรถมันน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มั่นใจนะส่วนความเหมือนของหลงซอง วาย ซี อาร์ คันนี้นะครับ ผมว่าน่าจะทำได้เนียนกว่าคันที่สองนะครับ ที่ผมพูดเอาไว้ก็คือจาจั่ว ซี แปด นั่นเองนะครับ และสำหรับคะแนนความเหมือนของ เค ที เอ็ม Duke Copy คันนี้หรือว่าหลงซอง วาย ซี อาร์ นะครับ คันนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับผม และคันที่ สิบสอง คนไทยเราอาจจะคุ้นหูนิดนึงนะครับสำหรับ lifan หรือว่า lifan หรือว่า lifan นะครับ ก็เป็นรถแบรนด์จีนที่ทำตลาดในไทยมานานพอสมควรแล้วนะ รุ่นนี้มีชื่อว่า lifan Hunter หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ทาง lifan ปล่อยออกมาในช่วงมินิไบค์กำลังได้รับความนิยมนั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Ducati Scrambler แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็น Scrambler ตัวไหนนะครับ แต่ว่าให้อารมณ์ที่คล้ายๆนะครับ แล้วก็มีคนที่เขาเอาไปรีวิวแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามองไกลๆเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่ามันคือ lifan Hunter แต่ถ้าเราสังเกตใกล้ๆนะครับ ดูที่ขนาดตัวล้อตัวรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะพอสังเกตได้บ้างนะครับว่ามันคือ lifan ไม่ใช่ Ducati นะก็คะแนนความเหมือนของรุ่นนี้นะครับผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วกันนะครับ ยังมีหน้าตาที่เหมือนนะ แม้แต่ขนาดจะไม่เหมือนก็เถอะ คันที่ สิบสาม นะครับ ชื่อของมันก็คือ Sky Team ยู ซี เอฟ Auburn หนึ่งสองห้า ซึ่งดูหน้าตาแล้วนะครับ ก็ดูรู้เลยนะว่ามันลอกมาจาก เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นั่นเอง สำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมมองว่าความเหมือนเนี่ยเหมือนมากๆเลยนะ แต่มันมีความเพิ่มเติมก็คือมีการใส่ของแต่งเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมันออกแบบได้สวยกว่าตัวรถที่มันต้นแบบหรือเปล่าวะ เหมือนจะใส่อะไรมาให้มากกว่านะครับ ดังนั้นรุ่นนี้เนี่ยผมให้คะแนนความเหมือนไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ แล้วกันนะครับ คันที่ สิบสี่ นะครับ คันนี้เคยพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ กับแบรนด์ Kenbo นั่นเองนะ แบรนด์นี้นะครับลอก Honda เกือบทั้งค่ายเลยนะครับ คันนี้ก็คือ Kenbo ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง หน้าตาเนี่ยออกแบบได้เหมือนกับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ จาก Honda เลยนะส่วนเรื่องคะแนนความเหมือนนะครับ ผมให้ สิบ เต็ม สิบ นะครับ สำหรับคันนี้คือแทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะครับ ว่าคันไหน Honda จริง Honda ปลอมนะ คันที่ สิบห้า ก็ยังอยู่กับแบรนด์ Kenbo เหมือนเดิมนะครับ และนี่คือ Kenbo Wave หนึ่งสองห้า นั่นเอง และโมเดลที่รุ่นนี้ได้นำมานะครับ มันก็คือ Honda Wave หนึ่งสองห้า โฉมไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ซึ่งก็เป็นโฉมที่นิยมกันมากๆในช่วงนี้นะครับ มีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยแหละ สำหรับคะแนนความเหมือนนะครับ ผมว่ารุ่นนี้เหมือนมากๆนะครับ ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เหมือนกันนะครับ สำหรับแบรนด์นี้คือถ้าดูแต่ในรูปแล้วก็ไม่ได้สังเกตโลโก้นะครับ แทบจะแยกกันไม่ออกเลยทีเดียวนะ และคันที่ สิบหก นะครับ ชื่อของมันก็คือยายาม่า อาร์ ซิก นะครับ ฟังดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ยายาม่า อาร์ ซิก ใช่ครับ ผมไม่ได้พูดผิดนะครับ และต้นแบบนั่นก็คือ Yamaha อาร์ ซิก หรือว่า Yamaha อาร์ หก ในโฉมประมาณปี สองพันแปด นั่นเองนะครับ ส่วนหน้าตาดีไซน์ความเหมือนนะครับ จากที่เห็นนะ ผมให้ สาม เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่ามัน มันให้ความรู้สึกที่แบบ ไหน อาร์ หก วะ อย่างนี้เลยนะครับ ก็มีแค่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ลวดลายที่เหมือนนะ แต่ว่าถ้ามองโดยรวมนะครับ โดยกระทั่งล้อเองเนี่ย ก็ยังไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับ ผมให้ สาม คะแนนละกันสำหรับคันนี้เนาะ คันที่ สิบเจ็ด นะครับ ชื่อของมันก็คือ Leiker Thunder นั่นเองนะครับ รูปแบบดีไซน์นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจสุดล้ำนะครับ มาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ นั่นเองนะครับ ก็ดูเอาเองนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงนะ ซึ่งสำหรับตัวผมเองนะครับ มองว่ามันไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะขนาดล้ออะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเข้าในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายโดยแบรนด์ใดสักแบรนด์หนึ่งเนี่ย ผมว่าน่าจะขายได้นะ กับรถมินิมินิแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องความเหมือนนะครับ ผมให้ ห้า เต็ม สิบ แล้วกันนะครับ ยังให้คะแนนชุด fairing ที่ค่อนข้างเหมือนนะครับ แม้ว่าตัวล้อจะเล็กกว่าขนาดจริงเยอะก็ตาม คันที่ สิบแปด นะครับ ชื่อของมันก็คือ Harley เอช วาย สามร้อย นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Harley Davidson นะครับ คันนี้เป็น Harley ธรรมดานะ ซึ่งรูปร่างหน้าตานะครับ ก็ลอกของ Honda เอ็กซ์ อาร์ อี สามร้อย มาเต็มๆเลยนะครับผม คือถ้าพูดถึงความเหมือนนะ ผมว่ายังเรียกว่าเหมือนได้อยู่นะครับ กับคันนี้ เลยจัดคะแนนให้มันสัก เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนละกันนะครับ คันที่ สิบเก้า นะครับ ชื่อของมันก็คือ Genata Smart สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ รูปแบบดีไซน์นะครับ ก็เรียกได้ว่ายกของ Yamaha อาร์ หนึ่งสองห้า มาเต็มๆเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ยังถือว่าสวยนะครับ กับคันนี้แม้ขนาดไฟหน้าจะไม่ได้เหมือนสักเท่าไหร่นะครับ และก็ยังถือว่ามันเป็นงานเนียนได้อยู่นะครับ กับคะแนนที่ผมให้ก็คือ เก้า เต็ม สิบ นั่นเองนะครับ เพราะว่ารูปร่างดีไซน์เหมือนนะครับ ก็อาจจะยกเว้นช่วงหน้าสักหน่อยนะ คันที่ ยี่สิบ นะครับ คันนี้เรียกได้ว่าเป็นของหายากสำหรับรถจีนมากๆเลยนะครับ และก็ไม่ค่อยมีใครที่คิดจะทำกันนะ กับโมเดลของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ หรือว่า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวแรกอะนะ สำหรับคันนี้นะครับ มีชื่อว่า M Cycle Daytona หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็บอกแล้วนะครับว่าโมเดลต้นแบบก็คือ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะและความเหมือนของมันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนมากๆนะครับ กับคะแนนของมันเนี่ยผมให้ไปเลยนะครับ สิบ เต็ม สิบ แถมไฟด้านหลังของมันนะครับ ยังเป็นแบบโคมใสอีกด้วยนะ ยังให้ความสปอร์ตมากกว่าตัวต้นแบบอีกอะคิดดูดิ คันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ผมเคยทำคลิปไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ กับชื่อของมันคือ ryuka Safe หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับ โมเดลต้นแบบของรุ่นนี้ก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อย เอส U-Box นั่นเองนะครับแถมเจ้า Safe หนึ่งร้อยสิบ เองเนี่ยยังเล่นใส่หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital มาให้ด้วยนะครับ ทำให้รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันช่างหรูหรากว่าตัวต้นแบบอย่าง Wave หนึ่งร้อย เอส U-Box ส่วนเรื่องคะแนนของมันนะครับ ผมให้ สิบ เต็ม สิบ นะครับ กับ ryuka Safe หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เรื่องความเหมือนเนี่ยเหมือนทุกระเบียดนิ้วเลยนะ แถมยังยัดออปชั่นที่หรูหรามาให้มากกว่าตัวต้นแบบอีกด้วย คันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ชื่อของมันก็คือ ryuka แซด เอส อาร์ หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ ต้นแบบก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่ามาจากไหนนั่นก็คือ Kawasaki เค เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ที่เคยนิยมมากๆในช่วงเวลานั้นนั่นเอง ด้วยรูปร่างหน้าตานะครับอาจจะบอกไม่ได้นะครับว่าเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเรียกว่าคล้ายๆได้อยู่นะครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็เรียกได้ว่า ryuka ออกมาทีหลัง เค เอส อาร์ แถมยังเล่นใช้ชื่อว่า แซด เอส อาร์ อีกด้วยนะครับและช่วงเวลานั้นเองผมว่า ryuka ค่อนข้างลงทุนกับรุ่นนี้มากๆนะครับ ถึงขั้นมีโฆษณากันเลยทีเดียวอะแต่ก็ไม่ได้ on air ลงทีวีนะ และเรื่องคะแนนของรุ่นนี้นะครับผมให้ ห้า เต็ม สิบ นะครับ จริงๆแล้วเรื่องความเหมือนมันก็ไม่ได้เหมือนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะมีกลิ่นอายที่คล้ายๆบ้างนะครับ แต่ให้ความเหมือนเรื่องชื่อละกันนะครับ เล่นใช้ชื่อว่า แซด เอส อาร์ เลยนะ แถมยังเกทับด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อีกด้วย คันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ชื่อของมันก็คือ Jida เจ ดี สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวต้นแบบก็คือ Yamaha อาร์ หนึ่งสองห้า นั่นเอง สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปนะครับ นั่นก็คือคันที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับ เพราะว่าหน้าตาทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นยี่ห้อเนาะแต่ถ้าเรามองเห็นลายแบบนี้ดีไซน์แบบนี้นะครับ จะคุ้นๆได้กับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไทยแบรนด์หนึ่งที่เคยนำเข้ามาขายเมื่อนานมาแล้วอะนะ นั่นก็คือ Platinum นั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าไม่เห็นคนขี่จริงๆเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขายจริงหรือเปล่าเนาะ แต่ก็เคยมีรูปหลุดมา ส่วนเรื่องคะแนนความเหมือนนะครับ ผมก็ขอให้เท่ากับคันที่ สิบเก้า ละกันนะครับ นั่นก็คือ เก้า เต็ม สิบ นะครับ คันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เรียกได้ว่าถอดแบบจาก ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ กันมาเลยนะครับ สำหรับคันนี้มีชื่อว่า Piragen Falcon นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเล่น ซี บี มา สอง รุ่นเลยนะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ดูยังไงก็เหมือนเป๊ะเลยนะครับ แถมยังรู้สึกได้ว่าสวยกว่าตัวจริงอีกนะ คือเท่าที่มองนะครับ ผมว่างานมันค่อนข้างเนียนมากๆเลยนะครับ กับคะแนนที่ผมให้นะครับ เรื่องคะแนนความเหมือนเนี่ยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะ เผลอๆผมจะให้ สิบเอ็ด เต็ม สิบ ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยคือมันให้อารมณ์ที่แบบเออแม่ง ซี บี อาร์ ชัดๆเลยนะครับ ถ้าขับผ่านจอดให้ผมดูเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ คิดว่าเปลี่ยนสติกเกอร์มาขายเลยแหละ คันที่ ยี่สิบห้า นะครับ คันนี้เนี่ยใช้โมเดลของ แซด สามร้อย หรือว่า แซด สองห้าศูนย์ นะครับ จากค่าย Kawasaki นั่นเอง คันนี้มีชื่อว่า Sigma Motorsport นะครับ ใช้รุ่นว่า Wing หนึ่งห้าศูนย์ แซด นั่นเองนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ น่าจะไม่มีหม้อน้ำนะ จากที่ผมไปดูรูปมา ขายโดย Sigma Motorsport นะครับ ก็เป็นแบรนด์รถที่รู้สึกได้ว่าขายหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารถจริงรถปลอมนะ จากที่ผมไปหาดูเนี่ยผมยังงงอยู่เลยว่า เอ๊ะ ก๊อปไม่ก๊อป ก๊อปไม่ก๊อปว่านะ และความเหมือนของรุ่นนี้นะครับ ผมให้ เก้า เต็ม สิบ ละกันนะครับ หักคะแนนเรื่องไฟหน้ารถที่มันไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับ แล้วก็หักเรื่องของไฟเลี้ยวตรงข้างบังลมไปนะครับผม และคันที่ ยี่สิบหก นะครับ มันคือ How to เค เอส อาร์ ของแท้เลยนะครับ คันนี้มีชื่อว่า Boshua บี เอส อาร์ หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ โมเดลต้นแบบก็คือ Kawasaki เค เอส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เรียกได้ว่าเหมือนกันทุกระเบียดนิ้วเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องของล้อแล้วก็เรื่องของสัดส่วนบางอย่างนะครับ ที่ตัวจริงจะดูแน่นกว่านั่นเอง สำหรับเรื่องคะแนนความเหมือนนะครับ ผมให้คะแนนความเหมือนอยู่ที่ สิบ เต็ม สิบ เลยละกันนะครับ คันนี้เพราะว่าถ้าดูผ่านๆหรือว่าจ้องแต่ในรูปเนี่ยผมว่าไม่รู้แน่ๆนะครับ ถ้าทางเว็บเขาไม่ได้บอกเนี่ยผมก็นึกว่าเป็น เค เอส อาร์ แท้ๆนั่นแหละ คันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คันนี้เรียกได้ว่าได้คะแนนเต็มตั้งแต่ผมเห็นรูปครั้งแรกเลยนะครับ ชื่อของมันนะครับคือรุ่น เอ็กซ์ จี เจ สามห้าศูนย์ นะครับ แบรนด์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับ คือผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ ไม่ได้ชื่อแบรนด์นะ แต่ตัวแบรนด์สะกดว่า เอ็กซ์ จี เจ เอ โอ นะครับ ตามที่ขึ้นนี้ใครสะกดได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนหน้าตาของมันนะครับ เหมือนกับ วาย แซด เอฟ อาร์ สาม นั่นเองนะ เรียกได้ว่าเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนคะแนนความเหมือนเนี่ยผมให้ไปเลยนะครับ สิบ เต็ม สิบ นะครับ จริงๆอยากให้ สิบสอง เต็ม สิบ เลยนะคันนี้เนี่ย สำหรับคันที่ ยี่สิบแปด นะครับ คันนี้จาก เจ อาร์ ดี เจ้าเก่ากันอีกแล้วนะครับ ชื่อของมันก็คือ เจ อาร์ ดี ไต้ฝุ่น หนึ่งสองห้า นั่นเอง เป็นหนึ่งในรถที่ออกมากับ เจ อาร์ ดี แล้วพอมีคนซื้อบ้างนะครับ หน้าตาของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับ มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ หรือว่า มีโอ ตัวแรกนั่นแหละนะ คือรูปร่างแบบนี้นะครับ ก็ถ้าขับผ่านๆเนี่ยผมมองไม่ออกนะครับ สมัยก่อนที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยผมก็นึกว่า มีโอ นะ แถมสีส้มตอนนั้นน่ะมันก็มีเหมือนกันด้วยนะครับกับ มีโอ โฉมแรกนะเรียกได้ว่าความเหมือนเนี่ยผมว่าเหมือนพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็มีเรื่องของไฟหน้านะครับที่มันไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่ ดังนั้นสำหรับคะแนนที่ผมจะให้มันก็คือ เก้า เต็ม สิบ นะครับ หักเรื่องของไฟหน้าไปนิดนึงเนาะ คันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่นะครับ และก็เข้ามาช่วงเวลาสั้นๆนะ ชื่อของมันก็คือ Big Blue รุ่น Pocky นะครับ หน้าตาของมันก็จะเหมือนกับ Honda Charlie ที่เป็นรถเล็กๆนะครับ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่คนในกลุ่ม Charlie มีการบ่นกันนะครับ ว่าโหมีเล่นขายอย่างนี้แล้วของจริงจะอยู่ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่อนุรักษ์ชาลีอยู่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในตอนนั้น แต่ไม่นานนะครับรุ่นนี้ก็หายไปนะก็ไม่รู้ว่ามีคนซื้อเก็บไว้บ้างหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้ส่วนเรื่องคะแนนความเหมือนเนี่ยผมว่า สิบ เต็ม สิบ นะครับ คือมันแยกไม่ออกอยู่แล้วนะครับรถสไตล์นี้ดูกันยากมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่เซียนพอเนี่ย ก็มาถึงคันที่ สามสิบ คันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่รถแบรนด์จีนนะ แต่คันนี้คือรถแบรนด์ไทยเราเองนะครับ มีนามว่า Platinum รุ่น Jungle หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้ๆนะครับว่าในช่วงเวลานั้นก็นิยมนำรถเข้ามาจากจีนเพื่อมาตีเป็นแบรนด์ไทยนะครับ ดังนั้นก็จะขอใส่ในคลิปนี้ด้วยละกันนะครับ ส่วนหน้าตาของมันนะครับก็เหมือนกับ Honda Joker ห้าสิบ ซี ซี และ Honda Joker เก้าสิบ ซี ซี เลยนะครับ คือเรียกได้ว่าเหมือนเป๊ะเกือบทุกอนูนะ ตอนแรกที่ผมเคยเห็นเจ้า Jungle หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับ ผมก็ยังบ่นเลยว่าใครแม่งออกแบบรูปร่างหน้าตารถได้ประหลาดขนาดนี้วะ คือไม่เคยคิดนะครับว่ามันมีต้นแบบเป็น Honda สุดท้ายพอมาหาข้อมูลดูในภายหลังเนี่ยก็เลยรู้นะครับว่าเอ้ามันเหมือนกับ Honda ตัวนี้เลยนี่หว่าและส่วนเรื่องคะแนนความเหมือนนะครับ ผมให้คะแนนความเหมือนที่ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ คือถ้าใครเห็นคันจริงมาแล้วจะรู้ได้เลยนะครับว่าเหมือนเป๊ะเลยนะครับ ยกเว้นตัวหนังสืออย่างเดียว ผมขอแถมให้อีกสักหนึ่งคันละกันนะครับ คันนี้เนี่ยไม่ได้มีชื่อแบรนด์อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ใช้โมเดลว่า บี ดี สามห้าศูนย์ ห้า เอ นั่นเองนะครับ เป็นดีไซน์จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ นั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าทำเสมือนเป๊ะๆเลยนะครับ โครงสร้างของตัวรถตัวนี้นะครับ ใช้มาจาก Kawasaki Ninja สามร้อย นั่นเอง และงาน fairing เนี่ยเอาของ เอส พัน อาร์ มาปรับใช้นะครับมาตรวัดเนี่ยเป็นของ Benelli สามศูนย์สอง อาร์ เครื่องยนต์ สอง สูบนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะคล้ายๆกับ ที เอ็น ที สามร้อย เอส นั่นเองนะครับ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์นะครับ ส่วนแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง แรงม้านะ และ top speed จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าคันนี้เหมือนมากๆนะครับสำหรับตัวผม และเท่าที่เห็น เอส พัน อาร์ จากพี่จีนมาเนี่ย ผมว่าคันนี้น่าจะเหมือนที่สุดนะครับ กับคะแนนที่ผมให้เนี่ยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ จริงๆอยากจะให้มากกว่านี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าพี่แกทำเหมือนขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ และผมมั่นใจนะครับว่าถ้านำเข้ามาขายในไทยเนี่ยขายดีแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากให้คะแนนก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะ และสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง และหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใด หรือว่าผมอ่านอะไรออกเสียงผิดไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ